คุณ P-NET ครับ P-NET นะครับเราเป็นโรงงานผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์มุ้งลวดที่มีความหลากหลายรูปแบบที่สุดนะครับ และ มุ้งลวดของเราสามารถที่จะตอบโจทย์บ้านได้หลากหลายสไตล์นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีความร่มรื่นนะครับวงกบเป็นวงกบที่เป็นลายไม้สักซึ่ง P-NET ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับบ้านหลังนี้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของดาราท่านใดเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สวัสดีครับป๋องเองนะครับ
สวัสดีครับผม ครับวันนี้ครับดีใจมากที่ได้มาติดตั้งมุ้งจีบให้กับบ้านพี่ป๋อง
โอ้ยขอบพระคุณครับพี่ครับ
ครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
ขอบพระคุณจริงๆนะ ครับ
วันนี้เรามีมุ้งลวดอะไรกัน
ครับ
นะครับนี่คือมุ้งลวดพับจีบเห็นไหมครับว่ามันมีลายไม้สัก
โอ
กลมกลืนกับ้วงกบบ้านของพี่ป๋องเลย
ถูกต้องเลยฮะกลมกลืนแล้วแบบว่าเหมือนเป๊ะๆผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ โอ้
ใช่ครับ
ดีเลยครับ
นะครับ ครับแล้วมาดูนะครับวิธีการใช้งาน
ครับ
นี่ครับ นี่เขาสามารถมีฟิวส์ครับเก็บไว้ด้านซ้าย
อ๋อ
หรือ คุณจะอยากจะเก็บไว้
อ่า
ด้านขวา
อ่า
นะครับหรือแม้แต่วิธีการใช้นะครับ
ครับ
คุณอยากจะใช้
อ๋อ
ด้านนี้เพราะว่าคุณเปิดกระจกด้านนี้นะครับหรืออยากจะเปิดกระจกบานนี้เราก็ใช้เป็น
ครับ ครับ ก็ได้ ก็ได้อันแน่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  แม่แจ๋วเลยครับพี่พี
ครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ได้หมดเลยเออคือผมอยากจะติดมุ้งลวดหรือว่ามุ้งจีบเนี่ยเพราะว่าต้องยอมรับว่าคือบางทีผมชอบบ้านโล่งๆบางทีไม่อยากปิดกระจกก็อยากจะเปิดรับลมแล้วก็พอมันมีพวกมุ้งจีบแบบนี้ก็กันพวกยุงแมลงต่างๆด้วย
ครับ
ดีเลยครับ
เห็นไหมครับว่าบ้านมุ้งลวดสมัยเก่าเนี่ย
ครับ
ผ้ามุ้งก็โชว์ตลอดเวลานั่นหมายความว่าฝุ่น
ใช่ ใช่
ต้องจับตัวนี้เก็บแล้วครับ
เหรอโอ
ใช่
้
ปีหนึ่งแทบจะไม่ได้ทำความสะอาดเขาเลยเพราะเขาเก็บได้
ครับ อ๋อ
นะครับสำหรับมุ้งลวดพับจีบของ P-NET นะครับเดี๋ยวเชิญพี่ป๋องครับเดินไปดูอีกบานนึงนะครับ
ครับ ได้ครับพี่พี
ครับโอ้
อันนี้จะเป็นบานเล็กหน่อยอ่า
บานเล็กหน่อยวงกบเนี้ย
ครับ
เป็นวงกบที่เปิดออกด้านนอกเป็นลักษณะวงกบอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อฮะ
ซึ่ง P-NET สามารถตอบกับวงกบได้ทุกรูปแบบ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวมาดูครับบานนี้
จ้ะ ป้าก็ให้นี่โอ้โหเป็นไงล่ะทุกท่านเอ้ยขออนุญาตนะฮะนี่
นี่เดี๋ยวต้องกดตรงนี้ครับ
อ๋อ ขอกดอ๋อกดนะฮะ อ๋อไม่ต้องดึงด้วยอ๋ออย่างนี้ปั๊บเสร็จปุ๊บกด
ประมาณนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ครับกด
อ้าวอย่างนี้นี่เอง โอ้โหสะดวกสบายครับ
นะครับ เหมือน automatic
ใช
ที่ขึ้นไป่เก็บนะครับ
นี่ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหมไอ้อันนี้คือกรอบเรือของผมนะแล้วของพี่พีพี่เน็ตนะเห็นไหมสีเห็นไหมเขาจะกลมกลืนกันแบบเห็นไหมเนี่ยเหมือนเอาผมใช้คำว่าเหมือนแบบเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ โอ้นี่ดีเลยฮะมีไอ้กรอบแบบนี้มันมีกี่สีอะพี่พี
ครับ มีจริงๆอ่ะเราสามารถทำสีได้ตามสเปคของลูกค้าเลย
อ๋อ เอาเหรอฮะ
ใช่
แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยอ๋อ
ใช่ครับทำสีได้เลย
ไม่ต้องสีได้เรื่องสีเลยรับรองว่ามีสีครบทุกสี
นะครับ ใช่ครับคือเราเป็นโรงงานผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์มุ้งลวดทุกชนิดเราออกแบบสินค้าเองเพื่อตอบสนองกับวงกบได้ทุกวงกบ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับและสีของเราเนี่ยทำได้ทุกสี
อ่า
ตามที่วงบ้านลูกค้าอยากได้เลย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะวงกบของแบรนด์ดังๆอย่างเช่นทอสเทม
ครับ
เราก็สามารถทำสีทอสเทมได้ด้วย
เออทุกสีทุกขนาดจะกรอบเล็กกรอบใหญ่ทุกบานได้หมด
ใช่ครับ ครับ ทำสีได้หมดทุกสี
อืม
ตามสเปคเลยครับและตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับผ้ามุ้งเนี่ยครับ อ๋อ ผ้ามุ้งตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับเขามีแปรงสักหลาดอยู่ด้านหลังนะครับผ้ามุ้งเนี่ยไม่ต้องทำความสะอาดตลอดอายุการใช้งาน
จ้ะ อ่า ครับ อืม โอ้โหอายุการใช้งานมันประมาณเท่าไหร่พี่พี
ครับตัวนี้ครับถึง10 ปีครับ
ว้าว10 ปีเลยนะโอ
10 ปีครับ
้
ฮะและนะครับกรอบของมุ้งจีบของ P-NET นะครับเรารับประกันสีนะครับจืดซีดนะครับรับประกันสี10 ปีด้วย
อีก10 ปีแล้วประกันสี
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะโอ้โหลูกโตพอดีเลยฮะ
ใช่ครับ
อ่านี่
โอเค
automatic เลยนะเนี่ยนี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ป๋องช่วยปิดแล้วก็กดมันขึ้นไปอีกทีหนึงครับผมโอเคอ่ะ
ครับ ได้จ้ะ
โอเค
นี่ อ้าว
สวยงามไหมครับ และนี่คือมุ้งลวดอีกรูปแบบหนึ่งของ P-NET นี่ครับ
คืออะไรจ้ะ
อ๋อเซอร์ไพรส์โอ้ไม่ใช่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 
อ้า วนึกว่าจะเปิดประตูเขาบอกไปไม่ใช่นะ
ครับ ครับนี่ครับ
อะไรยังไงครับพี่พีอธิบายมาสิ
มุ้งจีบ pet friendly นะครับ
เพื่อน้องหมาน้องแมวเหรอ
ถูกครับเพราะอดีตที่ผ่านมาไม่มีมุ้งอะไรที่สามารถทนน้องๆเขาได้
เพราะน้องมันชอบแบบว่าพุ่งแล้วมันก็
ครับแล้วก็ต้องซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีก
อ่า อ่าฮะ
จบ
เฮ้ยเบาๆสิเดี๋ยวพังเอออุ้ย
จบ จบที่นี่ครับครับตะกุยควรนะครับเขาแข็งแรง
ทนอ่ะ ครับ
นะครับเพราะเขาเป็นโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียม
อ๋อ
ไม่ใช่ผ้า
เหรอ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ล็อกได้ครับมีที่ล็อกนะครับนี่ล็อกนะครับล็อกได้นะครับ
ดีอ่ะ อ่า อ่า
หรือแม้แต่ด้านนอกครับก็จะมีกุญแจ
เออนี่เก๋อ่ะพี่พี
นะครับ
ตรงนี้มันช่วยเรื่องแบบน้องหมาน้องแมวมาตะกุยประตูได้เลยนะบอกเลยฮะว่าพอติดแล้วเนี่ยมันเข้ากับบ้านเลยนะโดยเฉพาะบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยผมว่าต้องติดต้องมีเลยนะเพราะมันช่วยได้เยอะจริงๆนะแล้วพอมันอยู่กับบ้านนะอยู่กับกรอบประตูนะอ่ะก็สวยเก๋นะฮะพี่พี
P-NET เองนะครับเราใส่ใจในรายละเอียดทุกชิ้นงานอย่างเช่นนะครับรางด้านล่างตรงนี้นะครับ
ครับ อือฮึ คืออะไรครับพี่พี
นี่ปกตินะครับรางของมุ้งจีบด้านล่างเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่
อ่าฮะ อ๋อเป็นร่อง
นะครับใช่เป็นร่องนะครับถ้าเป็นร่องแล้วนะครับ เวลากางมุ้งครับแมลงนะครับเขาสามารถที่จะ
จ้ะ มันก็จะตกลงไป อ๋อ
ถูกครับ หากตกลงไปแล้วก็จะอาจจะเล็ดลอดได้
อ่า
เราก็เลยออกแบบใหม่ครับ
ครับ
ทำฝาปิดเข้าไปเห็นไหมครับว่า
อ๋อ
พอปิดแล้วก็เรียบ
อือหืออือหือ
เนียนสวย
เออเข้าใจคิดนะพี่พีเนี่ยเออเก็บทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะเออเพราะบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องแมลงเล็ดลอดเข้ามาได้
นะครับ ครับ ใช่ครับ
โดยที่เราก็ไม่รู้นึกออกป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อสุดท้ายมันมีปุ๊บเนี่ยมันคราวนี้ก็มันรอดไม่ได้ละ
เจอแล้วครับตรงนี้
เรียบร้อยละ ดักให้เรียบร้อยละ
ใช่ครับครับ
<laughs> พี่พีฮะแล้วมีรูปแบบไหนอีกไหมฮะ
ครับมีครับของเรามีความหลากหลายอีกเยอะเลยเดี๋ยวตามผมมาทางนี้ครับ
ครับ ได้เลยครับ
แต่
อืม
คุณจะมานั่งในห้องน้ำคุณรู้สึกตุ้งแมลงจิ้งจกตุ๊กแก
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้โห ดีเลยฮะบางทีผมก็เบื่อเบื่อบางทีจิ้งจกมันอยู่ข้างนอกนี่เราไม่กล้าเปิดไงเปิดเลยมันก็เข้ามาพอมีตัวนี้กั้นปุ๊บพอนี้มันก็เข้ามาไม่ได้ละ
ครับ ครับ ใช่ครับและตัวนี้ที่สำคัญเป็น
โอ้
DIY
อ้าว
แม่บ้านครับ ประกอบติดเองได้ด้วย
เดี๋ยวคืออะไรฮะ
มันง่ายขนาดนั้นใช้เครื่องมือเพียงคัตเตอร์ตัวเดียวครับเขาเป็นพลาสติกครับเขาสามารถที่จะ DIY ก็คือแม่บ้านทำเองได้
DIY เลยเหรอ
ใช่ครับ แม่เลยครับ
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กเหรอ
นี่ พอเอาไปล้างจุ่มจุ่มเช็ดเช็ดฉีดฉีดแล้วก็ปล่อยแห้งเสร็จแล้วก็นำมา
จ้าจ้า ยังไง
แปะ
โอ้แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ง่ายเลย อืม อ้าวปิดให้เรียบร้อยครับ
ครับ ปั๊บ
อ่า
ครับ ครับ จะเห็นว่านะครับมุ้งลวดของตัวผ้ามุ้งลวดของ P-NET ครับ
ครับ
จะมีตัวนะครับแขวนผ้ามุ้งเอาไว้
ตรงนี้นี่
ครับ
อ๋อ เพื่อ
เพื่อประคองผ้ามุ้งยืดอายุของผ้ามุ้งให้มีอายุที่ยืนยาว
อ๋อ ครับ อืม
P-NET เป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยและจดอนุสิทธิบัตร
เหรอฮะ
ครับ
โอ้แสดงว่าคุณพีโพที่ใส่ใจเรื่องรายละเอียดมากเลยนะ ส่วนตัวนะผมอยากจะบอกพี่พีอย่างเงี้ยว่าขอบคุณจริงๆฮะสำหรับด้านเนี่ย P-NET นะ P-NET มุ้งลวดนะที่วันนี้มาช่วยติดนะมุ้งลวดมุ้งจีบให้กับบ้านผมเองนะขอบพระคุณจริงๆฮะวันนี้ประทับใจมาก
สำหรับ P-NET เองนะครับเรามี เปิดอบรมเพื่อสำหรับคนที่ต้องการสร้างอาชีพหรือไปต่อยอดธุรกิจต่อไปได้นะครับ
อืม อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าถ้าคนไหนสนใจ อยากจะมาทำธุรกิจแบบนี้ หรือว่ามาฝึกอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อพี่พีได้
ได้เลยครับ
เอาเหรอก็เป็นการสร้างอาชีพด้วย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมสร้างอาชีพนะ มีรายได้เพิ่มอีกนะ
ครับ ครับ
บอกทุกท่านเลยนะว่าถ้าสนใจนี่ติดต่อไปในเพจใน Facebook นะฮะนี่ของ P-NET มุ้งลวดได้เลยนะฮะเขาจะมีรายละเอียดนะฮะมีน้องๆมาช่วยดูมาช่วยตอบให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เลยฮะ
พีเน็ต
P-NET กล้าที่เปลี่ยนแล้วคุณล่ะ
กล้าที่เปลี่ยนแล้ว